สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.2 เล่ม 2 ครับผมหน้า 65 นะครับผมอยู่กันที่บทที่ 5 ครับการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ครับ เรื่องนี้จะอยู่ในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์นะครับผมนะคำว่ากำลังสองสมบูรณ์คือแยกมาแล้ว2ก้อนมันจะเหมือนกันครับเราจะเรียกกำลังสองสมบูรณ์นะ เคยสอนไปบ้างแล้วครับ กิจกรรมค้นหาเส้นทางกำลังสองสมบูรณ์ครับข้าวปุ้นครับต้องการไปเก็บแอปเปิลที่ท้ายสวนแต่ละเส้นทางของข้าวปุ้นที่เลือกเดินจะต้องเป็นเส้นทางที่เป็นพหุนามกำลังสอง สมบูรณ์เท่านั้น เพื่อนๆช่วยปุ้นหาเส้นทางหน่อย ก็คือมันต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับมันแยกได้ปุ๊บมันต้องเหมือนกัน นะมันต้องเหมือนกัน นะยกตัวอย่างครับตัวแรก ดึง3ออกได้ นะพอดึง3ออกได้ก็จะเหลือแล้วครับ 3x กำลัง2บวก 5x บวก2นะครับบวก2มันแยกได้ไหมอ่ะปัญหามันคือมันแยกได้ไหม นะครับมันแยกไม่ได้หรือเปล่านะครับตัวนี้มันแยกได้นะครับมันได้ก็เป็น3ก็2วงเล็บ ก็จะเป็น 3x กับ x ใส่2ตรงนี้ใส่1ตรงนี้ใส่บวกทั้งคู่ ก็จะได้แต่มันไม่ใช่กำลังสองสมบูรณ์ครับกำลังสองสมบูรณ์คือ2ก้อนนี้มันต้องเหมือนกัน มาดูตัวนี้ ข้อต่อไปแยกได้อีก ได้ x กับ x ได้15กับ15ต้องการลบ30ใส่ลบทั้งคู่ตัวนี้ก็จะได้เป็น x ลบ15กำลังสอง มันแสดงว่าตัวนี้ถูก นี่ตัวนี้ถูกนี่ตัวนี้เดินมาทางนี้ โอเคเดินมาทางนี้ นะพอเดินมาทางนี้มันต้องเจอตัวไหนวะ จะเดินไปทางไหนเนี่ยเดินมาทางนี้ถูกแหละนี่คือกำลังสองสมบูรณ์ครับ เนี่ยตัวนี้ครับแยกมามันต้องเหมือนกันไอ้สองตัวนี้ไม่น่าเหมือนละ เดินไม่ได้ละเดินทางนี้พอเดินมาต้องเจอตัวนี้ครับ พอมาเจอตัวนี้เอ้ยตัวนี้ก็ต้องแยกได้ ตัวนี้แยกได้เป็นตัวนี้ครับ x ลบ16ครับ ไม่ใช่ครับ18กับ x ลบ18ตัวนี้ก็ได้เป็น x ลบ18กำลังสอง พอมาถึงตัวนี้ครับนี่มาถึงตัวนี้ต่อเนี่ยถึงตัวนี้ มันมี3ทางให้เลือกว่าจะไปทางไหน มันมี3ทางให้เลือกว่าคุณจะไปทางไหน ถ้ามาทางนี้ อันนี้แยกปึ๊บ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  x กับ x 9 กับ 8 ใส่บวกทั้งคู่สองก้อนนี้ไม่เหมือนกันครับไม่ใช่กำลังสองสมบูรณ์ไม่เอา วิเคราะห์2อันนี้ เลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะถูก ได้เป็น 9x กับ 9x ได้2กับ2 2กับ2เป็น4ใส่ลบทั้งคู่ครับถูกต้องเลย นั้นแสดงว่าก้อนนี้ได้เป็น 9x ลบ2กำลัง2ครับนี่กำลังสองสมบูรณ์นั้นแสดงว่าไปทางนี้ต่อครับ มาทางนี้ พอมาถึงทางนี้มี2ทางให้เลือกครับ เทคนิคครับการดูกำลังสองสมบูรณ์ครับ ให้ดูเลขตัวท้ายครับ เลขตัวท้ายต้องอยู่ในรูปของกำลังสองเช่นตัวนี้นะตัวนี้จะอยู่ใน15กำลังสองตัวนี้จะอยู่ในรูป18กำลังสองตัวนี้จะอยู่ในรูปของ2กำลังสอง พอให้เราเลือกอีก2ทาง45กับ441ก็ต้องเลือก441เพราะ441มันคือ21กำลังสอง เห็นทริคยัง นั่นแสดงว่าตัวนี้ก็มาเลือกได้เป็น x กับ x เลือก21กับ21เริ่มจับทริคได้ยังใส่ลบทั้งคู่ตัวนี้ก็ได้เป็น x ลบ กำลังสอง เราจับทริคตัวไหนจับทริคตัวหลังนะเห็นไหมตัวหลังต้องอยู่ในรูปของกำลังสองครับได้นั่นแสดงว่าตัวนี้เดินลงมาแล้ว เดินลงมามี3ทางให้เลือก มี3ทางให้เลือก1 2 3 72ไม่มี44ไม่มีอะไรกำลังสอง1ครับใช่1ใช่ แยกตัวนี้ดีกว่า ได้ 11x กับ 11x ใส่1ทั้งคู่แล้วก็ใส่บวกทั้งคู่ครับจบ ก้อนนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ 11x บวก1กำลังสอง นี่กำลังสองสมบูรณ์นะเราดูทริคแล้วนะ พอเราได้ทริคปุ๊บมันจะจบครับโอเคมันจะจบเนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้ก็แยกเลย ก็ได้เป็น 2x กับ 2x เห็นไหม9มันก็คือ3กับ3ใส่ลบทั้งคู่ ตัวนี้ก็ได้เป็น 2x ลบ3กำลังสองนี่ไง มาถึงตัวนี้แล้ว นี่อยู่ตัวนี้ ไปไหนต่อครับซ้ายขวาหน้าหลัง ดูดิครับ1 5 6มันไม่มีมันมีแต่1 6 9มันคือ13กำลังสอง6ไม่มีโอ้นี่1นี่ตัวนี้ใช่มาทางนี้แน่นอน100ก็คือ10กำลัง 10x กับ 10x ก็หลังเลือกมากไปได้ก็เลือก1ใส่บวกทั้งคู่ครับจบ ได้เป็น 10x บวก1กำลังสองมาทางไหน มาทางนี้ ได้ ต่อไปครับมี2ทางให้เลือกเดินนี่กับตัวนี้2ทางตัวนี้เล่นแง่ครับ2ทางตัวนี้เล่นแง่คืออะไร ตัวหลังมันได้หมดเลยครับ เห็นไหม อันนี้7กำลังสองอันนี้2กำลังสองไปพิจารณาตัวหน้า5ไม่ได้ครับ5ไม่เป็นอยู่ในรูปของกำลังสองมันไม่ใช่ได้เพราะตัวหน้าตัวหลังอย่างเดียวนะตัวหน้าต้องเป็นกำลังสองด้วยนะ สังเกตครับกำลังสองสมบูรณ์อ่ะตัวหน้าต้องเป็นกำลังสองด้วย นะครับนั้นแสดงว่าต้องลงข้างล่าง การที่ลงข้างล่างมันจะมองยากนิดนึงครับ มันจะมองยากยังไงครับมันจะมองมาได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะได้เป็น ถ้าเราแยก2วงเล็บครับ ถ้าเราแยก2วงเล็บนะเดี๋ยวค่อยๆเขียน9ตัวนี้เรียกเป็น3กับ3 แยกเป็น 3 กับ 3 แล้วก็เป็น x ลบ2กับ x ลบ2ก้อนหลังก็เลือก 7 กับ 7 ครับ แล้วก็ใส่ลบทั้งคู่ พยายามมองอันนี้ให้เป็นก้อนเดียวครับ เนี่ยมองตัวนี้ให้เป็นก้อนเดียวเนี่ยมองตัวนี้ให้เป็นตัวแปรหนึ่งตัวแปรหนึ่ง มองให้เป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งเนี่ยนะ มองถ้ามองให้เป็น y ก็เป็น 9y กำลังสองนะครับมองให้เป็น y มองให้เป็น y ก็เป็น 9y กำลังสองลบ 42y บวก 49 ก็ได้เป็น 3y 3y ลบ7ลบ7ก็จบ ก้อนนี้ก็จะได้เป็น 3 x ลบ2แล้วก็ลบ7แล้วก็ค่อยกำลังสองนี่คือกำลังสองสมบูรณ์ครับ ก็จะเดินลงข้างล่าง แต่อ๋อไม่ได้ต้องอันนี้ อันนี้ตัวนี้ก็จบนี่คือเส้นทางการเดินกำลังสองของปุ้นครับ เทคนิคง่ายๆของการดูกำลังสองสมบูรณ์คืออะไร สรุปง่ายๆตัวหน้าต้องเป็นกำลังสองครับเห็นนะ81 121ตัวหลังก็ต้องเป็นกำลังสองครับ ตัวหลังต้องเป็นกำลังสอง ตัวหน้าด้วย ตัวหน้าสุดกับหลังสุดพจน์กลางช่างมัน นะครับโอเคไหมต้องเป็นกำลังสองอันนี้จะยากสุดหน่อยนี่จะยาก9นะกับ49นะตัวหน้ากำลังสองตัวหลังก็กำลังสองได้นะครับผมมันเริ่มแต่อะไร4 1ก่อน1 4 9 16 25 49ขอโทษ36 49 81 100 121ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันคล้ายๆกับพื้นฐานของพีทาโกรัสแหละที่ถอดรูทอ่ะอันเดียวกันเอามาใช้ครับเลขยกกำลังสองเนาะ โอเคช่วยปุ้น ไปสู่เส้นทางสุคติได้แล้ว <laughs> ไปหาเส้นทางได้เรียบร้อยแล้วช่วยปุ้นได้แล้วนะ คลิปนี้เป็นกิจกรรมนะครับ สนุกสนุกไม่น่าจะเครียดมากนะครับผมเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ